สวัสดีครับ มาแนะนำสินค้า อันนี้เป็นสินค้าตัวอย่างนะครับ มาละสวยเงางาม ตัวนูนด้วยนะครับ โลโก้ แล้วก็กล่องก็เป็นกระดาษด้านอย่างดีนะครับ ข้างหลังนี่มองเห็นโลโก้ข้างในด้วยนะครับ สกรีนสีนะครับ อันนี้สวยงามมากนะครับ ที่ชาร์จ ยี่สิบ วัตต์ของ ที เอ็ม มาแกะดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไง ข้างในกันนะครับ ว่าข้างในประกอบไปด้วยอะไรบ้างแฟงมาแล้ว หัวชาร์จ ยี่สิบ วัตต์นะครับ สเปคอยู่ข้างล่างนี้แล้วนะครับ แล้วก็ข้างหลังกล่องตรงนี้ สายชาร์จนะครับ Type C to Type C นะครับ อันนี้คือรุ่นตัวอย่าง อันนี้เป็น พี วี ซี ขึ้นรูปนะครับ ชิ้นเดียว เพราะฉะนั้นจะทนทานมาก เดี๋ยวเรามารีวิวเรื่องการชาร์จกันอีกที อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ พอน้ำจิ้มน้ำจิ้ม ขอบคุณมากครับ